ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ ส่งเครื่องนะครับ vivo y85 นะครับ อาการติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกรหัสหน้าจอกันนะครับจะตามมาเลยตรงนี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ตัวเครื่องยังคงติดล็อกรหัสหน้าจออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Connect เข้ากับเซิร์ฟเวอร์ vivo นะครับ เพื่อทำการปลดล็อกรหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ยังคงติดล็อกรหัสหน้าจออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ สั่งนะครับปลดล็อก รหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ผมจะทำการปิดเครื่องเพื่อเข้าโหมดการปลดล็อกรหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ ทางเซิร์ฟเวอร์ก็ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางศูนย์ก็แจ้งมาว่าตอนนี้ปลดรหัสหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะบูตขึ้นมานะครับ ครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยตัวเครื่องเนี่ยบูตเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ารหัสหน้าจอนี้หลุดไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่ากันนะครับ
อ๋อใช่สิ ถึงฉันจะคบหากับโอเนอร์จริงแต่ว่า
ครับตัวนี้ ก็จะติดในการยืนยันบัญชี Gmail เดิมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อ Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะเพราะงั้นล็อกเกอร์ทำของใช้ของโอเนอร์น่ะมันเต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่เขาเอาไว้ใช้อีกใช่ไหมล่ะ
จริงด้วยครับ รองเท้าที่ฉันเปลี่ยนยางไว้ด้วยนะครับ
ที่
นะครับ ก็จะติดหน้ายืนยันบัญชี Gmail นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ เวลาลูกค้าเข้ามาปลดรหัสหน้าจอกับทางร้านนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 คือปลดรหัสหน้าจอ 2 ถ้าลูกค้าจำ Gmail เดิมได้ก็สามารถ ใช้หรือว่ากรอก Gmail เดิมนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะให้ทางร้านปลด Gmail ให้ก็ได้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมจะทำการปลด Gmail ให้ลูกค้าเลยนะครับ
ความสะอาดมากเลยนะคะ ใช่เพราะหลังจากที่ฉันทำความสะอาดแล้ว กลิ่นเสื้อผ้าในกลิ่นของเขาก็คงจะอยู่กลิ่นของการซ่อนอะไรที่มองไม่เห็นอยู่แน่ๆเลยล่ะ
เรื่องของหลักฐานที่ผมนำเลย รู้แต่ที่หา ดูได้ถูก
<laughs>
ไม่จะได้ซื้อไวน์ราคาแพงแบบคุณพ่อไหมเล่า ถ้าผมไม่ตายไปก็ต้อง
ตอนนี้ผมก็ทำการปลดรหัสหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นลงชื่อเข้าใช้งานแล้วเห็นไหมครับแล้วมีคำว่าข้ามอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อกี้ด้านบนจะเห็นว่ายืนยันการใช้ไอ้บัญชีนะครับ ผมกดข้ามแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าสู่หน้าเมนูปกตินะครับ เพื่อใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับ ครับผม แต่ไอการทำงานตรงนี้นะครับ ข้อมูลลูกค้าจะหายหมดนั่นเองนะครับ ถ้าไงก็ลูกค้าท่านใดมีมือถือติดล็อก หรือว่าลืมรหัสหน้าจอนะครับ ทักเข้ามาหรือส่งเข้ามาปลดล็อกกับร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ เรา รับปลดทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo Samsung นะครับ Huawei นะครับ เรา รับจบงานให้ทั้งหมดได้เลยนะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเราทำเองทุกขั้นตอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
ไลค์กดแชร์ subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้